ใบมันเฮ็ดง่ายเด้ออยู่
<laughs>
หัวบ่
อืม
งั้นสิเฮ็ดจั่งใดให้
อืม หายตัวเจ็บขาเนาะ
อืม โอ้มันบวมเนาะ
บวมเลย
โอ
ไข้แน่แล้ว
้ อืม
ลอง
บวมข้างหนึ่ง
ลองเล่นแล้วกับป่า เจ้าว่าเจ้าเก่งบ่
อืม
ผู้ใดล่ะว่า
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วนั่น
ว่าลุงเสือต้องเห็นว่าซั่น
นั่นน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ฮะ
ว่าเจ้าต้องเห็นว่าทำบ่เห็นเหยียบมันซื่อๆบ่
เห็นหยังเห็นปลาน่ะ
พร้อมลุยพร้อมลุย
โอ้ยก็คนงม
โอ้ปลา
ว้า
ปลาคือยาวค่ะ
ก็ตีนงมเนาะ
ก็ที่มัดตอนนั้นไง
มันก็เสียบจับ
ที่ว่าจะทำอันนี้ตรงนี้ไง
อืม
เออ
บักยาวเลย
เออมามัดตรงนี้ก็ได้มันโฮมนี่ เนาะ ภาษา
มัดคาเลย
อ๋อมัดคาเลย อ๋อลืมเนาะ
ตัดเหล็ก
ทางเข้าไปก็ใส่ปอกแล้วก็
เออคอยลืมคอยลืมว่ามันเสียบ
ตัดเหล็กเสียบใส่ปอกแล้วก็ยัดใส่
เสียบตรงเสาเลย
นั่งมัดอยู่หันเลยก็บ่ได้ยก
อืม
อันนี้ก็ได้คือกันแหล้วแต่ว่าตัด มันก็ได้ทั่งเข้าไปเห็นแหล้วสุกให้มันกลายแล้วก็สุกกลับขึ้นมานะ
อืม ต้องถอดออกไหมนี่
ปอกจังไดก็ได้ถอดตัดพร้อม
ก็มันยาว
เข้าบ่ได้
บ่ได้สูงมัน
เออ
ไป
แต่มันเข้าบ่ได้
มันแดง <coughs> ห่มแล้ว
เออ
กินข้าว
สวัสดีค่ะลุงเสือเป็น
ครับ
แนวเลอ
สบายดี
ดีแล้ว
อืม ไปแน่น้อยหนึ่ง
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า
หน่อยหนึ่ง
บอกภาษานะ เอาข้าวเหนียวไปจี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 
โอ้
แล้วก็ให้ลุงเสือมาเหยียบ
เหยียบ
มันกลายอันนั้นแล้ว
มันมันกายดีแล้วบอกกายเหยียบแล้ว
อืม
แล้วบ่ค่อยเฮ็ดให้ดอกเพิ่นนี่
อ้าว
<laughs>
เอาแล้ว เอฟ ซี
เอาแล้ว
ลุงเสือแชร์ภาษาแล้วตอนนี้
แล้วบ่ค่อยเฮ็ดให้ดอก
โอ้โห เอฟ ซี
ไม่มีเวลานะภาษา
บ่เฮ็ดแล้วใหญ่แล้ว
เออลุงเสือบ่ได้เด้ออยู่บ้านเดียวกันเด้อ
ไปหากินข้าว
เอากิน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 
ถ้าเป็นการต่อเหล็กให้มันสูงน่ะต่อเป็นสั้นๆเนี่ยไปเหล็กคออ้อยน่ะเขาใส่เชื่อมทั้งนั้นล่ะ เออ เชื่อมน่ะคือให้มันยึดติดไม่ให้มันขยับ ให้มันติดแบบนั่นเลยน่ะ บ้านแหระเหยียบเลย
ว่านแล้วก็งุ้มตัว เอาตีนงุ้มแล้วเนาะ
สายตีนงเยีย
สู้ปลาเขาต้องมุดเอาอันนี้มันมันได้เสียบเขาจึกเลย
อืม
ไปกัดแขวดึงออกโอ้ยที่ลึก ก็เบิ่งเงียงมันยังเป็นฉลามเนาะลายปลาดุกบ่ได้เป็นฉลามเพราะว่านี้
เออ ปลาดุกก็เป็นฉลาม แต่เงี้ยงปลาแต่เงี้ยงฉลาม
ฉลามหลาย น้อยตัวแม่โคเนาะ โคโคน่ะถังแดง
ผ้าขาวนะ
โอ้ย สุดยอด
อ่าเหยียบไม่เขายุ่งเขาได้นะเห็นบ่นั่นนะ
มาเห็นอยู่เด็กดีเด็ก
อย่าได้อย่าได้ เอามาผูกแทนเลย
จะคนแล้วในต้น
เออมัดได้อยู่ลวดนะ ว้าย เฮ็ดหยังแค่ดัดเล็กมากอะดัดเล็กมาใส่แต่ไม่ได้เฮ็ดหยังได้นี่ไอ้มือนี่นะ มามัดลวดแล้วก็
เออ
ตัดตัดแล้วก็ตัดแบบแล้วก็ตอกแบบยึดแบบแค่นั้นแหละเออไม่ได้เฮ็ดหยังได้มือนี่นะแต่ว่างานมันเผามันเอิ้นมาเฮ็ดซอย
งานเบา
เข้ามาบอก เนี่ยปอกข้างหน้าเนี่ย โอ้โห แหงมันโครงสร้างใหญ่ได้นี่มือนี่ พอจะมาหาระยะตั้งโถได้ป่ะนี่ ระยะตั้งโถเพราะว่าต้องเอาไอ้ ข้อต่อมันนี่สอดสอดเข้าไปในนี่
สูงก็ดีกันแต่ว่าพื้น
ฮะ
มันก็สูง
อันนี้ก็
ประเทศสูงพื้นมันก็สูงนะ
เออมันก็แข็งแรงเพราะว่าโครงสร้างมันใหญ่ โอ้มันเอียงในอย่างนั้นมันมาปอกหน่อยได้เอ้ย ครับพี่แอน อัปเดตคลิปให้หน่อย ไม่ต้องทำเยอะเลย
มันมักสูงก็ มักสูงก็เอาส่ำนี้แหละไปแต่ว่า สิบบ่
คุณยี่
สิบคูณยี่
อืม
คันมักสูงก็เอาสิบคูณสามสิบเลยคันมักคานสูง
แล้วก็ตอกทุกที่
เออปูนเจ้ามันละบาด
จะข้างเสา
ถ้าแม่นเขาอันนั้นเทเองสองสอบอยู่บ่
ใส่
คานรอบห้องนี้
ใส่ซีแพ็คหัวหน้า เดี๋ยวจะมาเทปูนอันที่มาผสมมือนั่งอยู่นี่เดือนนึงที่แล้วประธานเอ้ย
มือเดียวนั่นคนหลายปาน
ปลาเท่ากี่คุยอีกแล้ว สอบเดียวก็หันหลังให้แล้วคือจังปลา
กระบะ
ปิ้งปลานี่
กระบะสองกระบะเลยเนาะ
ไม่เอาแต่เข้าแบบนี่ก็จะมือจะว่าสิแล้วนี่นะ
ดินทรายกับมาลงมือเดียวเนี่ยกองที่เลาะทาง อยู่คนอยู่ลงขนาด
เฮ็ด
ธรรมดาแล้ว
สมปูนสติงแข็งเลยครับว่าเอาตัวนี้ก็ไอ้เสือ จะตอนดัดเล็กตัวหนองมาแล้วมาใส่เบิ้งเสื้อคอยนี่นะ
เขาก็เอาเลยแหละ
ไปข้านเสาใส่ตัวนี้เลยข้านเสาหอผ่านมันแข็งแรง แข็งแรงกันนี่มันโค้งสร้างไงได้นี่เจ็ดคูณแปด
เดี๋ยวเขาก็เอาเลย
พื้นที่ เป็นตารางเมตรแต่ว่าสามสิบสามสิบตารางเมตรผลมั้งมันใหญ่เลย มันโครงสร้างมันกว้างเลย ตอนพายุมาจะขึ้นไปนั่งอยู่เพิ่งไปจับโค้งเพิ่งกันเป็นอย่างไร จะโอลุนซ่าเนี่ย บูวาบูวามันแข็งกันตัวนี้ได้บาทเนี่ยนะ
ท่านได้มีค่า
เออมีข้านนี่แข็งตัวข้านเนี่ยได้บาทเนี่ย
ดินมันแน่นๆ
เออการดินมันก็แน่นอยู่บ่ว่าบ่ทันได้แน่นนะดินมันดินดินอัดไปเก่าเลยเจ้าพุทธเนี่ยเห็นบ่ดินสั่นอัด อันนี้มัน มองเขาพุทธที่ดอกว่ามันอ่อนนะพุทธตัวนี้มันเลยอ่อน แล้วกลับมาเปิดฟ้านี่เชื่อมต่อท่อนี้แบบนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้เปิดฝาเชื่อมต่อท่อเนี่ย ไอ้ ตำแหน่งชักโครกอยู่นี่ตำแหน่งชักโครกหาห้องมันนี่มันก็เข้าไปตรงนี้ได้ แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ตำแหน่งชักโครกอยู่ข้างในแบบนี้ ตำแหน่งชักโครกตั้งอย่างนี้ ท่อมันทะลุไปพุ่น
ทอนอยู่ใส่ท่อลุกข้างนอกสิบ่
พุ่นท่อมันเขาจะเออต่อเขากับก้อนที่จะที่คาดนี่แล้ว เขาต้อง วางท่อคานเข้าไปน้ำพร้อม ต่อเขาต่อชักโครกมาตั้งนะ บ่เป็นที่คานแหละมาต่อที่หลังมาได้เด้มันได้จ่อได้
โอ้ยสิการที่ดอกนะ
โอเค
เอาก็ใส่ท่อก่อนเทข้าน
อืมเพราะว่าให้ท่ออยู่ในคานเลยนะ เพราะว่ามันตั้งแต่คานมันถึงอันนี้อยู่แล้วเพราะว่าข้างในมันดินมันสูงกว่า คือจังไงมันต้องทะแยงท่อเข้าไปก่อนห้าตำแหน่ง
เออว่าละ ทอนอันนี้แหมสิเอาลงนี่เบิดบ่อันทอนเฮานั่งขี่แล้วก็ลงมาพี่นี่
เอออันนั้นคือเชื่อมต่อท่อกันหมดเลย มันจะเชื่อมอยู่ในแนวแนวอัน
มันก็บ่ได้ใส่ทอก็บ่ได้ใส่คานแล้วคันนี้
ไหน
มันก็ต้องยิงเข้าพุ่นแหล้ว
บอมันไม่ได้ไกลไว้นั่นมันจะขุดอยู่นี่อีกน้อยนึงนี่ขุดทางเคอแล้วก็ต่อมาหั่น
บ่
มันเป็นทางเคอพักเข้าใจปะ แล้วก็ต่อลงมาหั่น
อัน โถส้วมสิอยู่พี่เนาะ
แมนครับ
เอาเฮ็ดลงไปนี่
แมนเจ้าที่ใส่คอเก้าสิบหรือคอสี่ห้า
ใส่ท่อลงไปนี่เออ โอ้ยท่อสี่หุ่นนี่ ท่อแล้ว
สามนิ้วซื้อมาน่ะ
ท่อบ่นะบ่
เออ
อย่างดีอย่างหนา
ว้ายนาแหน่เว้ย ไม่ได้ขุดขึ้นมาเห็นแล้วท่านเลย
อย่างหนาอย่างดี
อืม
เอามันแตกมามันพอได้จะขุดลงไปได้นี่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาต่อเก้าสิบหรือสี่สิบห้าต่อ
แล้วมันใส่ไปเก่าบ่ท่อนี่แหละท่ออันนี้
เก้าสิบหรือสี่สิบห้า
เออแม่นเก้าสิบบ่ท่องอกมาเลยนะ
พองอน่ะ
เออ งั้นเขาก็ปาดปาดมันเอา มันไปเตียงอะนะ โอ้ ท่อน้อยพุ่นเนาะ
ไว้บ่น้อยได้ท่านเอ้ย ใหญ่ก็สองนิ้วเจ้าอยู่ได้ เมื่อกี้เจ้าเว้าสองนิ้วได้เมื่อกี้เจ้าเว้านะ
สี่
เฮ้ยท่อสองนิ้วใส่เราเจ้าว่าพอเลยว่าบ้าสามนิ้วแล้วก็ซื้อมา
เราผิดเลย
เว้าผิดได้เนาะโอ้ยหลงสาวสี่ใหญ่กว่านี้อีก อันนี้ตัวเก่าเลยสี่นิ้วนะ ของเก่าเลยสี่นิ้วตัวนั้น
จำนั่นแหละ
อืม
โอ้ฮ้อนแต่เศร้า
สามนิ้วก็ขี่สำไรนะ
ดีละ
อืม
ดีละ
เออแม่นอยู่ดอก
ก็นั่นเด้ก็ยังบวมอยู่
โอ้ยังเซอ
บวมอยู่ยาย พอย่างได้อยู่มื้อนี้
บอก มันไม่ได้หักขาเนาะ
บ่
อืม
เจ้าแล้วต้องได้ดูดออกให้แล้วนะ เจ้าเป็นหมอเก่านะ
ว้าหมอเก้าสิ
มันไข้แล้ว
อสมที่
เลย
อสม
เก้า
เอออสมเก่าเด้น่ะ
ให้อสมใหม่ทำ
อืม
เขาอบรมผ่านมาอย่างดีอสมใหม่
เออมาทดสอบงานด้วยนะหัวหน้า อสมใหม่หัวหน้าอสมใหม่นะ
เออ
พื้นขั้นพื้นฐานมาแล้วมาดูดอกดูนี่
มาเบิ่งแผลดูติ
เออ
มันดีแล้วแผลมันมันเอาปวดมันเอาตายแผซื่อ
อย่าลุงเสือว่าโอ๊ยบ่เอาแล้ว เออ
แผลอยู่ที่
เพิ่นว่า
บอก
มันมาปวดอยู่ที่
เพิ่นว่ามันถูกเอ็นบ่
อืม
เอาข้อมาดัดหน่อยไปแล้วก็
มือน่ะมันมันมัน
เอาไอ้
ตะคริวจนกินเนาะ
น้ำแก้วพี่แอนน้ำ
มือมันปักมันเจ็บแห้งแล้วมัน
อืม
สองนิ้ว
ไปไปหากินข้าวมาเฮ็ดเวียก
ได้ผลมากิน
ปิ้ง
ลวกผัก
หมูลวกผักกับตำแจ่ว
ตำแจ่ว
ที่มันนวดญี่ปุ่น
บักมืดบักมืด
อ่ะ เตรียมถอด นะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ